สวัสดีจ้า มื้อนี้ปุ๊กกี้ก็จะมาทำอ่อมหมูเนาะพ่อแม่พี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งกันเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดสิแซ่บบ่เนาะ ติดตามกันเลย มื้อนี้ปุ๊กกี้ก็ตำพริกตำตะไคร้เนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็จะมีข่าตำละเอียดแล้วก็ใส่หม้อเนาะ ก็จะมีเนื้อหมูก้อนหนึ่ง ปุ๊กกี้ก็จะนำออกมาหั่น เนื้อหมูมันอาจจะแบบว่าบ่ทันได้ละลายคักเนาะ มันยังบ่ทันละลายคัก มันยังจะแข็งหน่อยหนึ่ง กี้ก็เอามาหั่นเลย หั่นเป็นชิ้นชิ้นตามที่แบบว่าเราต้องการเลยเนาะ จะหั่นเป็น เป็นแผ่นหรือจะเป็นลูกเต๋าก็เอาที่เราสะดวกสบายเนาะพ่อแม่พี่น้อง หั่นไปเรื่อยเรื่อยหั่นจนเบิดหั้นล่ะ หั่นจนส่ำที่เราแบบว่าต้องการ เราพอ พอใจแล้วเราก็จั่งพอเนาะ แต่ว่าปุ๊กกี้จะหั่นเบิดเลยเนาะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นไว้ ชิ้นชิ้นแบบนี้ไว้เนาะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ไว้แล้วปุ๊กกี้ก็จะเอามาทำเป็นลูกเต๋าอีกทีหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง หั่นลูกบ่ใหญ่เนาะ แบบพอดีคำพอดีคำเลยเนาะ เพราะว่าเพื่อเนื้อมันสุกก็อาจจะแบบเนื้อ เนื้อหมูอาจจะบานออก ก็จะใหญ่ขึ้นเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนนี้เนื้อหมูแช่ มันยังแช่แข็งอยู่เนาะ อาจจะแบบว่าเหมือนเหล็ก เหมือนเราจะหั่นชิ้นเล็ก แต่มันก็บ่เล็กเนาะพ่อแม่พี่น้อง หั่นไปเรื่อยเรื่อยแบบนี้เนาะ หั่นจนเบิดเลยพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็แล้วแต่เราเนาะ แล้วแต่ว่าสะดวกสบายเนาะว่าจะทำกินแบบใดส่ำใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าปุ๊กกี้ก็จะหั่นเบิดนี่ล่ะ เพราะว่าตอนเช้าอาจจะบ่ได้ทำกับข้าวเนาะ อาจจะทำเย็นทีเดียว เพราะว่าตอนเช้าไปทำงาน แยกย้ายไปทำงานแต่เช้าเนาะจ้ะ นี่ก็หั่นเบิดเลย พอเราหั่นเบิดแล้ว เราก็จะเตรียมหม้อมาแล้วก็เอาเครื่องแกงใส่เนาะ ก็ใส่หมูลงไป ใส่หมูลงไปเลยจ้า บ่ต้องย้านคาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่คาวจ้ะ ไม่คาวนะคะ แล้วก็จะน้ำก้น น้ำล้างก้นครกเนาะ น้ำตำพริกเรานั่นแหละอยู่ในครกก็ล้างลงใส่จักหน่อยเนาะจ้ะ ปุ๊กกี้ก็จะค้างเตาแล้วเนาะ ค้างเตา <coughs> กี้ก็จะ ปั๊บ แล้วก็ปิดฝา ใส่ใบมะกรูดนะคะทุกคน ใบมะกรูดนะ สุดท้ายหม้อมันเดือดเนาะ พอหม้อมันเดือดแล้วเราก็จะคนๆ โคเลโคเลนะจ๊ะ คนๆ โคเลโคเลแล้ว เบิ่งเนื้อหมูว่ามันสุกแล้วก็ เราก็จะเทน้ำลงไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง เติมน้ำลงไปเลย ส่ำที่แบบว่าเราต้องการเนาะ ต้องการหลายก็ใส่หลาย ต้องการน้อยก็ใส่น้อยเนาะ แต่ปุ๊กกี้จะใส่พอดี พอดีพอดีนะจ๊ะ บ่ใส่หลายบ่ใส่น้อย นี่เราก็เติมไปอีกจักหน่อยแล้วก็ปิดฝาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปิดฝารอให้เขาเดือดนะจ๊ะ นี่เดือดได้ที่แล้วทุกคน พอดีเลย เดือดได้ที่แล้ว แล้วก็เอาเครื่องปรุงมาปรุงนะคะ เราจะใส่ปลาร้าจะใส่ปลาร้า จะเป็นปลาร้าขวดหรือจะเป็นปลาร้าเป็นต่อนก็ได้นะคะทุกคน ใส่ปลาร้าแล้วก็เนาะ ปรุงไปตามใจเลย ใส่ชูรสลงไปช้อนหนึ่งช้อนชา แล้วก็จะใส่รสดี ใส่รสดีไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ ช้อนครึ่งช้อนชา แล้วก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใส่ข้าวคั่วสักช้อนชาครึ่ง แล้วโคเลโคเล แล้วเราก็จะโคเลเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝานะคะทุกคน รอให้น้องเดือดอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ นี่ไง พอน้องเดือดเสร็จแล้วเราก็จะมาซิมกันนะคะทุกคนว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม ปุกกี้ว่ามันจางหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ เลยเอาเกลือมาใส่ แล้วก็เตรียมเอาผักลงนะคะทุกคน ผักอ่อม ผักอ่อมก็จะมีต้นหอม มีใบฟักทอง ยอดฟักทองอะเนาะ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็มีใบแมงลัก อาจจะมีแบบว่าผักตำลึงนิดๆหน่อยๆเนาะ ผสมกันเนาะ ปุกกี้ชอบผักหลายๆเนาะ ต้องใส่ผักหลายๆ เต็มหม้อเลยพ่อแม่พี่น้อง อืม แล้วก็จะมีใบ อ๋อ มี มี มีใบอันนั้นด้วยทุกคน ใบหม่อน ใส่ใบหม่อน มันก็จะรสชาติมันจะเหมือนชา เหมือนเราใส่ชา ใบหม่อน แล้วก็เราจะโคเลโคเลนะคะทุกคน นี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ น้ำไม่เยอะ น้ำพอดีเจาะเจาะ น้ำพอดีออเจาะเนาะ คนคนคุเลคุเลนี่ อ่า ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เนาะพ่อแม่พี่น้อง กี่ว่าได้แล้วเด้ สบายสบายแซ่บๆกันเด้อ มื้อแลงกินอ่อมหมูจ้ะพี่น้อง เราจะรอให้ผักสุกอีกนิดนึงนะคะทุกคน รอให้หม้อมันเดือดอีกสักหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง จั่งสิเสร็จสมบูรณ์แบบเนาะ ตอนนี้หม้อก็กำลังเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ารสชาติแซ่บแล้วพ่อแม่พี่น้อง นัวคักหอมผักอันนางตู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง หอมผักนางตู่หอมผักอันนี้แหม โอ้ย ฝีมือปุ๊กกี้นี่บ่ต้องห่วงแซ่บทุกทุกอย่างเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อบาดนี้ แล้วแล้ว สุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เบิ่งหน้าตาเพิ่นนี่โอ้ย แต่ว่าเสียดายบ่มีผักชีเนาะ ผักชีลาวบ่มีเนาะ ก็บ่เป็นหยังบ่ใช่ปัญหาพ่อแม่พี่น้อง เราจะอ่อมจะผักหยังก็ได้เนาะจ้ะ ขอแต่มีผักในครัวเรือนเรา มีผักอยู่ในตู้ก็สามารถอ่อมได้เนาะ บ่จำเป็นต้องมีผักชี โอ้ แซ่บหลาย ยกโป้แล้วพ่อแม่พี่น้อง ปุ๊กกี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆที่มากดใจ กดไลค์กดใจคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ๊กกี้เนาะ และปุ๊กกี้ก็จะขอตัวก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้ววันหลังเจอกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ